โดรนการรับประกันแล้วก็ชื่อของมัน ผมจะเริ่มจากตรงนี้ตรงข้างหน้ามากลางแล้วก็ข้างหลัง ถ้าอย่างเช่น อันเนี้ยเขาเรียกว่าใบพัด มันจะมีรหัสบอกตรงนี้ครับ มันจะมีตรงปลายใบพี่ต้องมาดู มันจะมีรหัสบอกว่า ยูซี
อ๋อ
ดับเบิลยู ซึ่งมันจะตรงแข่งกันนี้ครับ ยู ซี ดับเบิลยู อันนี้คือการใส่ใบพัด ใบพัด ซี ดับเบิลยู
อืม
ใช่ อันนี้สำหรับแขนสอง แขนอื่นก็จะเป็นรหัสอื่น
อืม
ลองดูที่แขนนี้เลยพี่
ไปแล้วนะ
เนี่ยพี่อย่างสมมติแขนนี้ แขนนี้เป็น ซี ซี ดับเบิลยู
อืม
ซี ซี ดับเบิลยู ต้องใส่กับ ซี ซี ดับเบิลยู เท่านั้น ถ้าเราใส่ใบไม่ถูกต้องหรือกลับกันอ่ะ โดนอ่ะพลิกคว่ำได้เลย ใช่ อันนี้คือวิธีการใส่ใบ นี่เขาเรียกใบพัด ส่วนอันนี้ก็เป็นมอเตอร์
ตรงเนี้ยนะ
ใช่ อันนี้คือมอเตอร์ มอเตอร์เนี่ยมีอายุการรับประกันอยู่ที่ สิบสอง เดือน หรือหนึ่งปี ใช่ เคลมได้ เคลมได้ เคลมได้ฟรีเลย ถ้าเป็นอะไรขึ้นมา
อืม
ส่วนอันนี้ เขาเรียกว่า อี เอส ซี อี เอส ซี มี มีหน้าที่ทำควบคุมมอเตอร์ตัวนี้ เวลาเราบินขึ้นบินลงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เนี่ยเขาเรียก อี เอส ซี
ครับควบคุม
มีอายุการรับประกัน สิบสอง เดือน ไม่เข้าใจอะไรสงสัยตรงไหนถามผมได้นะ
เหมือนกัน
ส่วนนี้แขน พวกแขน โครง โครงเหล็กอะไรพวกเนี้ย แขนอะมีอายุการรับประกันอยู่ที่ สิบห้า วัน ส่วนพวกสายไฟแล้วก็ท่อน้ำอะจะไม่มีการรับประกัน เนี่ยเนี่ยท่อน้ำอย่างเงี้ยพี่
อืม
อันนี้จะไม่มีการรับประกัน ส่วนตรงนี้ อันนี้เป็นพวกโครงหน้า คือสมองหลักของโดรนจะอยู่ในนี้หมดเลย อย่างเช่น บอร์ด อาร์ เอฟ บอร์ดน้ำ ไฟคอนโทรล จะอยู่ในนี้ อยู่ที่ สิบสอง เดือนทั้งหมด
อืม
มันจะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะพี่ เป็นพวกสมองกลไกโดรน
บอด
สิบสอง เดือนทั้งหมด กล้องตัวนี้อะ สิบสอง เดือนเหมือนกัน
อืม
เป็นกล้องปรับขึ้นกับลงได้ ส่วนอันเนี้ยพี่ ที่ห้อยๆอยู่เนี่ย เขาเรียกเรดาร์หน้า เรดาร์จับรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศาพี่ ทำหน้าที่เหมือนค้างคาวแบบว่า
อืม
ยังมีอะไรอยู่อยู่ในระยะ หก เมตรอะ มันจะส่งสัญญาณไปสะท้อนกลับมาเข้าหานี้ปุ๊บ มันจะขึ้นในรีโมทได้เลย ถ้าเราอย่างเราขี่ไปจะชนเงี้ย มันจะไม่ชนนะ มันจะหยุดจึ๊ก
อืม
แล้วมันจะสั่งให้เราเนี่ยเดินถอยหลังออกมา หรือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตามที่มันบอก
อืม
มันจะไม่ให้เดินหน้าเข้าไปต่อประมาณนี้ อันนี้คือเรดาร์หน้า อายุรับประกัน สิบสอง เดือน หนึ่งปีเหมือนกัน ที่เราคนไม่ละเอียดอะเข้าไปในตัวปั๊ม ทำให้ปั๊มไม่พัง แล้วก็จะมีกรองอยู่ข้างใต้ทีนึงพี่ ข้างใต้เนี่ยมันสามารถถอดได้นะ ตรงเนี้ย เฟรม เฟรมแกนกลาง
อืม
เราดึง เราดึงได้เลยใช่
อ๋อ
มันเนี่ย มันเป็นล็อกนี้พี่เคน
ดึงออกมาได้เลย
ใช่ ดึง ดึงได้เลย แล้วก็จะมีกรองตัวนี้อีกตัวหนึ่ง เป็นกรองละเอียด เราสามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้ตลอด
มีน้ำด้วย อุ้ยอุ้ย
แต่ผมลองน้ำมาครับ
ไม่หมดไม่หมด จับหมดหมดออกไปไกล
เด้อ ยังอยู่
<laughs> อยู่ระหว่างรับประกัน
เขาลองมาไงน้ำเนี่ย
ค่ะ
มันลองมาเนี่ย
เช็ด อ่ะ เช็ดหน่อยเช็ดหน่อยมันได้ไม่เปียก
แล้วจะมีกองตัวนี้พี่ ถ้า
ที่เอามาลองยังไง
ใช่ใช่คนทำความสะอาดอะออกมาดูได้
มันต้องคอยล้างทุกทุกครั้งทุก
เนี่ยพี่
ก็แล้วแต่เราขยันล้างได้ก็ดีอ่ะ
เย็นไหมคะเวลาเราใช้อะ
ถ้าขยันล้างก็จะเป็นผลดีต่อโดรนครับ จะเป็นกองนี้พี่
อืม
เป็นกองเป็นกองละเอียดสองชั้นรองบนล่างเลย
ต้องล้างทุกวัน
เพื่อไม่ให้ผงยาเข้าไปในตัวปั๊มพวกนี้
เหมือนแต่เขาใช้งานหรือเปล่า
มันจะไม่เสียง่าย เวลาเวลาใส่มันจะดูเหมือนติดๆหน่อยหนึ่งแล้วก็แทกไปหน่อยหนึ่งแล้วหมุนเกลียวเหมือนฝาน้ำอย่างเงี้ยพี่
อืม
ส่วนพวกใต้ถังอันเนี้ยสองตัวนี้เขาเรียกว่าปั๊ม ปั๊มน้ำ ปั๊มปั๊มหอยโข่งคล้ายๆปั๊มหอยโข่งอะพี่ที่มันจะมีใบพัดอยู่ข้างในอะ
อืม
แล้วก็ตรงนี้ตัวกล้องเหลี่ยมๆเนี่ยพี่เขาเรียก flow meter flow meter มีหน้าที่ดูอัตราการไหลของน้ำว่านิ่งหรือไม่นิ่ง
อืม
อัตราน้ำของเราว่าตอนที่เราปรับอะมันอยู่ที่ระดับเท่าไหร่ กี่ลิตรต่อนาที
อืม
ส่วนสายน้ำพวกสายไฟอะไรพวกนี้ที่ผมบอกว่าไม่มีการรับประกันนะ
น้ำยังขังตรงนั้น
แล้วก็บอร์ดตัวน้อยบอร์ดใต้ถังน้ำเขาเรียกบอร์ด hub อันนี้ก็สามเดือนเหมือนกัน
อืม
สามเดือนสามเดือนสามเดือน ระบบน้ำใต้ถังทั้งหมดเนี่ยพี่สามเดือนหมดเลยใช่
สามเดือน
ก็จะมาที่
เปลี่ยนเนี่ย
ทีนี้ อันนี้เขาเรียกว่าหัวเจ็ต มอเตอร์เจ็ตมอเตอร์เจ็ตตัวนี้สามเดือนเหมือนกัน ปรับได้ห้าระดับ ละเอียดมากถึงยากมาก
ยามันจะออกตรงไหน
ฟุ้งมากถึงเป็นเม็ดเป็นฝอยอะไรเราสามารถเลือกได้แต่ส่วนมากเขาจะใช้กลางกัน
ก็นั่นแหละ
กลางๆอะเนาะ
เอานั่นอะไรเด็ก
ใช่
มาตรฐาน
เราถอดมาทำความสะอาดได้พี่ตัวข้างล่างมันจะมีน็อตอยู่
มันมีเราปรับ
ที่ชาร์จ
ฝอยก็มีผลต่อ
ที่ชาร์จไฟ
หัวเจ็ตไหม แล้วยิ่งฝอยยิ่งละเอียด
ยิ่งยิ่งฝอยมากรอบมอเตอร์เราจะยิ่งหมุนเร็วขึ้น
อืม
ทำให้มอเตอร์เราไปไวขึ้น
ไปไว
ใช่
ยิ่งละเอียดนะนะ
ส่วนมากก็ปรับกลางๆก็ได้พี่แล้วแล้วแต่ตามสภาพนา
อืมใช่
เปิดให้ให้ดีแหละไอ้
เนี่ย สามสามเดือน
ชาร์จมาจากบ้านหรือมัน
ระบบน้ำทั้งหมดเลยสามเดือนพี่
มาชาร์จเนี่ยขึ้นไปที่ไร่
สามเดือน
ก็ไอตัวเนี้ย
ชาร์จมาจากบ้านอ๋อ
กล้อง สามเหลี่ยม
ไร่ชาร์จ
มันคือเรดาร์ด้านหลัง
แล้วดีไป
อืม
เรดาร์ตัวจับด้านหลังทำหน้าที่เหมือนข้างหน้าเลยถ้าถอยหลังไปชนหรืออะไรหกระยะหกเมตรมันจะหยุดทันที
ชาร์จ ไม่ได้ หม้อใช้ไม่ได้
ระยะหกเมตรคือนับจากปลายใบนี้เลยนะ
ต้องไปซื้อหม้อ
อืม
ปลายใบเนี้ยระยะหกเมตร
สิบห้าแอมป์
ปลายใบเลย
แล้วเนี่ยอะไร
ไม่ใช่นับจากตัวตรงนู้นคือ
แต่ที่ชาร์จ
อ๋อไป
นับจาก
อะเดีนะ
ไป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 
ปลายใบ
แล้วไม่ได้
ปลายใบทุกใบเลยพี่
ไม่ได้แล้วเสียบไฟฟ้าเราเลยใช้ไม่ได้
ตายอยู่นะหกเลยนะตายอยู่
ต้องไปเปลี่ยนหม้อนู่น
ตายตายหม้อแอมมันน้อย
ข้างหลังอะสามารถแกะได้มันไม่มีน็อต
เปลี่ยน
ไปเปลี่ยนไปสิบห้า
เปลี่ยน
อันนี้ดึงขึ้นข้างบนครับ
แอมป์ สี่ห้าพันนู่น
เราดึงขึ้นได้เลยเป็นกิ๊บล็อกเหมือนกัน
ร้อยดินใช้เดือนมาโม
อืม
นี่
ไป
เราสามารถดึงขึ้นได้เลยตรงนี้ดึงลงได้เลยจับอย่างนี้
เราต้องเปลี่ยนได้แล้วเนี่ย
พี่ลองลองจับแบบ
เราส่งไปแก้มันจะได้ไวละ
มันเป็นแอร์ตั้งสามตัว
อ่านั่นแหละพี่
ไม่เปลี่ยนไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราสตาร์ทบ้านชาร์จอะไรด้วย
เป็นกิ๊บล็อกเหมือนกัน มันหลุดไม่ยากอันนี้ไม่ต้องกลัว อันเนี้ยเขาเรียก power line ทำหน้าที่รับแบตเอ้ยรับไฟจากแบตจ่ายเลี้ยงทั้งลำเลยตัวนี้
อืม
อันนี้สายไฟที่ผมบอกอะไม่มีการรับประกัน แต่บอร์ดตัวเนี้ยบอร์ด power line ก็อยู่ที่สิบสองเดือนหนึ่งปีเหมือนกัน
ไม่เป็นไรละเครื่องปั่นไฟ
พวกวงจรพวกอะไร
ใช่ ใช่ครับพี่ ง่ายๆพวกสมองเรา
แต่ระบบน้ำสามเดือน
ใช่ระบบน้ำทุกอย่างสามเดือนเนี่ยใต้ถังเนี่ยสามเดือนหมดเลย
สมองกลไกอืม
แล้วก็ตรงนี้สามเดือนแค่นั้น
เอา ใช่แล้วแล้ว
นอกนั้นหนึ่งปีหมด
เอาผมเรามาบ้านแล้วเสียบแล้ว
ยกเว้นโครงกับแขนสิบห้าวัน
อืม
เสียบไฟฟ้า ที่มันใส่ไม่ได้
ก็ จะเป็นตัวนี้พี่ อันเนี้ยไว้รับสัญญาณจากดาวเทียมข้างบนนู่น อันนี้สิบสองเดือนเหมือนกันหนึ่งปี
อืม
แต่ตัวเนี้ยไม่เคยมีใครเสียเลย ตั้งแต่ทำมา
อ๋อ
ส่วนมากหลักๆตัวตัวเนี้ยเลยนะ ถ้าปัญหาหลักๆเลย ที่เจอบ่อยโรคประจำตัวคือหัวเจ็ต
อืมใช่
เพราะเขาชอบปรับกันฝอย
ใช่
มันพังไว
อืม
ยิ่งรอบมอเตอร์หมุนแรงเท่าไหร่ แกนมันจะยิ่งไม่ดี
ใช่เห็นคนแถวบ้านเขาพังไว้เหมือนกัน
หรือไม่ก็พังไว บางคนก็แกนขาดได้เลยพี่
ยิ่งฟุ้งยิ่งฝอย
แต่ยังไม่ได้ซื้อมา
ใช่ครับ
ปรับระดับกลางก็พอถ้าไม่จำ
ซื้อดิ